ขอทริค move on เหรอคะ โอ้โห แล้วถามถูกคนซะด้วย มาถามกับคนที่ move on ยากซะด้วย
สวัสดีช่วงเช้าเช้าขมวดคลิปของเรามาแล้วครับแม่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับ เพราะว่าเรารอจดหมายจากอเมริกาอยู่ในการยืนยันตัวตนในการสร้างรายได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นวันละคลิปก็แล้วกัน เป็นอีกหนึ่งคลิปในกระแสโซเชียล วันนี้มีข่าวคราวอะไรยังไงมานำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แต่ก่อนอื่น กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับแหม ไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลในการขมวดคลิปเราพร้อมจะเก็บแล้วเรียบเรียงนำมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตอนนี้ตามเวลาประเทศไทย 7นาฬิกาจุด09 จังหวัดเชียงใหม่อากาศเย็นสบาย จังหวัดอื่นเป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อคืนฝนก็ตกซะด้วย ขมวดคลิปของเราเป็น channel เกี่ยวกับการเก็บเรื่องราวกระแสที่เด่น กระแสที่ดัง กระแสของโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มของ X ถ้ามีข่าวคราวอะไรที่ขึ้น Engage นะครับ ก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็เป็นข่าวคราวต่อเนื่องประมาณสักวัน 2 วันกันก่อนแล้วนะครับ แต่มีคนทำคลิปอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างนี้นะครับ คือวันก่อนเราจะเห็นน้องทิชาไปงานวันเกิดเนาะนะครับ ใส่ชุดแดง อันนี้ก็ใส่ชุดแดง หลังจากนั้นก็มาไลฟ์สดมานั่งคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาคุยกันตามประสาเนี่ยแหละครับ คือมันมีหลายช่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วง PK ช่วง PK ก็สนุกนะครับ ช่วงพูดคุยกับแฟนคลับ ช่วงตอบคำถามกับแฟนคลับ หลังๆมานี่ก็ถ้ามีเวลาน้องก็จะมานั่งคุยอย่างเมื่อคืนก็ก่อนนอนนะครับ แต่ไม่ได้เอามานะครับ เป็นช่วงที่น้องมาร์กหน้ากับน้องใส่ชุดที่กำลังจะนอนนะครับ ก็มานั่งพูดคุยแล้วก่อนนอนนะครับ สมัยนี้เทคโนโลยีมันเข้าง่ายถึงตัวง่าย ใครทำตัวประพฤติดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับ ข้อมูลข่าวสารมันเชื่อมต่อเป็นโยงใยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นกระแสนะครับ เป็นการถาม เป็นการพูดคุยระหว่างแฟนคลับนะครับ กับเมนหลักของตัวเองนะครับ ก็เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ คุยไปกันไปกันมามันมีช็อตอยู่ช็อตหนึ่งที่แฟนคลับบอกว่าขอเวลา move on จากแฟนเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถามได้ถูกคน เพราะว่าอะไรนะครับ ทิชาให้คำแนะนำไม่ได้ เพราะว่าเขาก็เป็นคน move on ยาก มันหมายความว่ายังไงครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีประเด็นนะครับ ระหว่างกันนภัทรกับทิชาใช่ไหมครับ ที่จะกลับมาหวนกลับคืน คือคำตอบนี้นะครับ หลายคนก็ตีความไปต่างๆ นานามากมายว่าเฮ้ย แสดงว่ามันเกินกว่าเพื่อนใช่ไหมคำว่า move on นะครับ ดังหัวคลิปนะครับคำพูดจากน้อง ผมก็ได้นำมาฝากนะครับ คือเอามามากไม่ได้ เพราะว่ากฎของ YouTube บอกได้เลยว่ามันเยอะยิบย่อยนะครับ กดฉายซ้ำกดอะไรวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นส่วนมากผมก็เป็นภาพนิ่งนะครับ แล้วก็มาขมวดคลิปนะครับ ตาม channel ของเราว่าขมวดคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแม่เมื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นแบบนี้ ก็บอกได้เลยว่าใจฟูขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่าเลเวล 30 70 นะครับ ต่อมาก็ขยับนะครับเป็น 40 70 นะครับ ล่าสุดที่ไปออกงานล่าสุดก็เป็น 50 50 ตอนนี้มาได้ยินจากคำพูดจากปากว่าเป็นคน move on ยากแบบเนี้ย โอ้ก็มโนกันไปเองอีกนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ 60 40 แล้วครับผมขึ้นมาเกินครึ่งละ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับอนาคตเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนดูแล้วมีความสุขดูอะไรที่สบายใจแล้วก็ดูต่อไปนะครับแม่แน่นอนช่องของเราก็ไม่พ้นที่จะติดตามที่ เอาคอมเมนต์ ที่มันเป็นกระแสนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เป็นอะไรยังไงกันบ้างขอเก็บเรื่องราวนะครับ กระแสเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ คลิปนี้ จะมีประมาณสัก 30 กว่าความคิดเห็นนะครับ อย่างคนแรกบอกว่ายังไงครับ เธอว่าเขาจะกลับมาคบกันไหมอ่ะลุ้นๆใช่ครับ เออหลายคนก็มีคำถามในใจนะครับว่าบางคนนะครับใช้คำว่าบางคน FC ของฐิสาบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปเลยนะนะครับมันเป็นอะไรยังไงอย่าไปอย่าไปดีกว่าอย่าไปสั่งห้ามเบรกบล็อก stop เอาประมาณนี้ครับแฟนคลับบางคนก็บอกว่าไปเลยลองดู 30 แล้วเปิดใจก่อนกว่านะครับ ก็เอาตรงๆเนาะ ทั้งคู่ไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ อายุ 30 บวกนะครับ เขาจะตัดสินใจถูกผิดอะไรยังไงก็ต้องน้อมรับนะครับ เป็นชีวิตของเมนหลักของพวกคุณที่ชื่นชอบเนาะนะครับ กันนะครับจะคบไม่คบฐิสาจะคบไม่คบมันอยู่ที่คนสองคนนะครับ พวกเราเป็น FC ตามให้กำลังใจและเชียร์ดูแล้วมีความสุขดูแล้วยิ้มก็อย่างที่บอกนะครับ ดูต่อไปดูแล้วไม่มีความสุข ดูแล้วมันขัดหูขัดตาก็เลื่อนผ่านแค่นั้นจบนะครับอ้าวความคิดเห็นท่านต่อไปบอกว่า เสื้อแดง เสื้อแดงเลิศแหมใช้คำว่าเลิศเลยนะครับแม่จะแสบตาเพื่อนไหมนะ นะครับแสบตาเพื่อนนี่ผมหมายเอาจริงๆนะความรู้สึกบอกว่าน่าจะเป็นเพื่อนที่ สนิทหรือไม่สนิทอะไรประมาณนี้นะครับ คือมันมีคลิปกันก่อนนะครับ ที่กันนภัทรบอกว่าเฮ้ยนะครับ เราเป็นเพื่อนสนิทหรือไม่สนิทนะครับ มันจะเป็นเพื่อนคนนี้หรือเปล่านะครับ เราเคยทำคลิปมาแล้วเป็นคลิปสั้นนะครับ ที่ บอกว่าสนิทกับนิชาหรือว่าไม่สนิทอะไรประมาณนี้นะครับ มันเกินกว่าคำว่าเพื่อนไปแล้วนะครับ อ้าวความคิดเห็นต่อไปจากคุณตาหวานว่ายังไงกันบ้าง น่ารักมุ้งมิ้งจัง ก็สวยนะครับ สะดุดตาดีนะครับใส่เสื้อแดงแบบนี้นะครับ อ้าวความคิดเห็นท่านต่อไปบอกว่า ซิ่ง เอ้ยซึ่งไปกับใครเนาะ อะไรนะผมไม่เข้าใจนะ แต่ไม่เป็นไรขอผ่านก็แล้วกันนะครับข้อความบางข้อความผมก็ไม่สันทัดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คุณแม่อุจากอุบลบอกว่าน่ารักที่สุดสวยที่สุดนะครับ ก็เป็นการชื่นชอบของแฟนครับ คนต่อมาจากพี่วิวบอกว่าใครมารับคะคนสวย <laughs> ก็ยังมีการแอบความหวังเล็กๆน้อยๆนะครับ หวังเล็กๆก็ยังดีดีกว่าไม่มีหวังนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปจากคุณ Love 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 ก็คือรักสามรักนะครับ รักรักรัก ใครถามก็ไม่ตอบเลย น่าจะมีการถามมันมีการพูดคุยเยอะมากนะครับในการไลฟ์แต่ละครั้งนะครับ มันก็ยังอยู่ว่าคลิปแต่ละคลิปที่จับมาลงนะครับ มันจะอยู่ในช่วงไหนช็อตไหนนะครับ อ้าวคนต่อไปบอกว่าใส่หมวกกันน็อกพร้อมซิ่ง ใครมารับอ่ะ อ๋อนะครับซิ่งเหรอครับ ซิ่ง น่ารักนะครับ อาจจะเป็นงานน่ารักจังส่วนมากก็เป็นการพูดคุยชื่นชมนะครับ น่ารักให้อีโมยิ้มอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ยังไม่มีนัยยะอะไรมากเท่าไหร่นะครับอ่ะช่วงเช้าๆนี้นะครับ ก็เอาข้อความบางส่วนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง moment อีกหนึ่ง movement นะครับที่มีคนจับจ้องแล้วก็กลายเป็นกระแสในช่วงเช้านะครับ ประเด็นหลักๆก็คือถามว่า ขอนะครับเคล็ดลับในการ move on นะครับของทิชาหน่อยก็บอกว่านะครับสรุปก็คือทิชาเป็นคน move on ยากอยู่เหมือนกันนัยยะอะไรหรือเปล่าอ้าวการฟังและกันก็ยิ้มสิครับแบบนี้ ข่าวคราวทางโซเชียลนะครับเล็กๆน้อยๆผมแอดมินทีธีรชัยพร้อมที่จะขมวดนำมาเก็บเรียบเรียงนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในการรับชมและรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ไปแล้วครับเช้านี้